ส่องชีวิตอดีตนางเอกชื่อดังหลังแต่งงานกับสามีฝรั่งและย้ายไปอยู่อเมริกาถาวร เป็นอดีตนางเอกชื่อดังของเมืองไทยเลยก็ว่าได้สำหรับอุ้มสิริยากร เป็นที่รู้จักในละครโทรทัศน์เรื่องแรกก็คือเรื่องสามใบไม่เถา และหากใครที่ติดตามอินสตาแกรมของสาวอุ้มอยู่นั้น จะเห็นว่าปัจจุบันเธอได้แต่งงานกับคริสโตเฟอร์มาคอสครูชาวอเมริกัน และได้ย้ายไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีลูกที่น่ารัก2คน คือน้องเมตตามาคอสและน้องอนิคาโรสมาคอสล่าสุดอุ้มสิริยากรได้โพสต์ภาพ หลังจากที่พาลูกๆเข้าสวนเก็บเบอร์รี่ พร้อมระบุแคปชั่นว่า blueberry picking วันนี้ไปเก็บบลูเบอร์รี่กัน เยอะมากมีหลายพันมาก เก็บไปกินไป ได้กลับบ้านมา3กะละมังใหญ่ๆ แค่15เหรียญเอง เอามาล้างซับน้ำให้แห้ง แช่ช่องแข็งกินได้อีกนานเลย ทำบลูเบอร์รี่มัฟฟินก็อร่อยมากด้วยล่ะ ชอบไปเก็บบลูเบอร์รี่เพราะร่มดี มีลูกเตี้ยๆให้เด็กๆเก็บง่าย ส่วนลูกใหญ่ๆที่อยู่สูงๆ ไปเรียกพ่อมาเก็บนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ